ได้กินว่าเอา
กิน
เอาดึง
เรื่อง
ให้ให้เจ้าปั๊บแบบปั๊บดึงไหม ปั๊บดึงตรงนี้ไหมเจ้าลงไหมเอาลงไหม
เอาลงไหม
อ๋อ
เอาลงไหม
ถอนดึง
เออเอาเอาก่อนขอไปก่อน
เอาหูไหมบ่
แม่นลงไหม
คุยว่ามันสิรูปโลกคุณแล้วน่ะนะ
ลูกลูก
มันซุ่มมันแล้วนี่
เอาเอาเลย
ผู้ใดซื้อมา
เอาขึ้นมาดิ
ขึ้น
แบบถอย
ค่อย
บ่แม่นคันแบบถอยมันก็สิถอยได้
ค่อยๆมันก็ถอยขึ้นตัว
มันก็ถอยเกี่ยวเกาตัว
บ่เขาต้องทาง
มันก็สิถอยออกเกี่ยวเกี่ยว
เออนี่มาดิที่เหลือ
ที่บอก
บ่บ่เจ้าเจ้าสูบลงไปแล้วค่อยๆถอยขึ้น
มันจะ
เก่ง
มีข้อลงไปแล้วนะมันมีลงไปข้างล่าง
มันลงแล้วมันลงล่างแล้ว
เออขึ้นมา
เออหมุนหมุนขึ้นไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ลงไปหมดแล้วใกล้แล้ว
ลุ้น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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
หมุนขึ้นหมุนขึ้นแหม
เอ้ยเอ้ยขวดแตกครับ
เอาไม่ไม่เร็วๆก็เลยเอาไปเก่ง
เอาเอาคือแล้วคือแล้วอ่ะเนี่ย
อ่าเว้ย
จะต้องหมุนโลกก่อนแล้วหมุนขึ้นมานี่
เดี๋ยวผมดึงพี่
อ่า
เอาเอาพีเอสพีเอสเอาพีเอส
เอาเก่งจ่ออีกจ่ออีก
เอาไปเก่งใจอีก
เป็นหน้าที่พีเอส นี่
ทำไม่ไหวแล้วแม่กินเลย